Nope.
สวัสดีครับ น้องฮาร์ทสวัสดีครับกันลูก สวัสดีครับ พูดแรงๆ
สวัสดีครับ
ทำดีๆ ไม่ต้องอายลูก ทำดีๆ
เอา
น้องฮาร์ทเว้าเด้
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้เราจะมากินหนูอบโอ่งให้ดูนะครับวันนี้
ไปกินหนูอบโอ่งนะคะ นี่จ้ะ หนูอบโอ่งนะจ๊ะ ตัวละ150จ้ะ ลูกชายฟาดไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> อบขายไปแล้วตัวเล็กตัวละ100อันนี้เหลือตัวใหญ่ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งได้นะคะนี่ เหลือตัวหนึ่ง น้องฮาร์ทกินไปตัวหนึ่ง เอา กินให้พี่น้องเขาเบิ้ง เอาเปิดกล้องเขา ดูสิ หนังมันกรอบมากไหมชิมสิลูก
พูดแล้วแค่
พูดแรงๆ จิ้มน้ำจิ้มด้วยสิลูก จิ้มจิ้มด้วย จิ้มอร่อยไหม สุดยอด ยกโป้ด้วย อร่อยไหม
อร่อยมะนาว
ดูดิคะหนังเขาจะกรอบมากนะคะ ชิมชิม ดูเสียงนะ แซ่บเวอร์ค่ะ ทำดีๆลูกมันร้อนเหรอ
กินน้ำจิ้มด้วย
บอกคุณผู้ชมสิอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยครับ
บอกสั่นติเขา
อร่อยมาก
ก็บอกคือจังของเบิ่งคลิปเขาตัวเนาะ บัดเบิ่งคือจังเว้าคือเบิ่งเขาเป็นบัดกิน บ่เป็นตาแซ่บบ่โลด
<laughs>
นี่มันเนาะ
เขาก็อยากอายเนาะ
มันอยากอายหยังเป็นยูทูบเบอร์มันอยากอายหยัง
เอากินให้กินน่าอร่อยหน่อยสิลูก กินยังไงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะ โอ้ ตายละ ทำหน้าฟินๆด้วย จ้า
ทางนี้เหรอ
หนูอบโอ่งแล้วนะคะเนาะ จ้าผู้ใดอยากกินสั่งได้เลยค่ะเด้อมี ส่งเคอรี่พร้อมจ้า ส่งเคอรี่ให้ด้วยใครอยากกินทักเลย
อร่อย
ที่ฟาร์มน้องฮาร์ทนี่นะคะ จ้า สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย